สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเขียนโปรแกรม VHDL สำหรับ Sequential Synchronous นะครับ มาครับ อันดับแรกเราก็มาที่ไฟล์ครับ แล้วก็สร้างโปรเจกต์ครับ New Project วิสาครับ เลือกตำแหน่งไฟล์ที่เราจะจัดเก็บนะครับ จากนั้นก็ new ขึ้นมาครับ สร้าง new folder ครับ ตั้งเป็น จากนั้นก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ ให้สอดคล้องกับชื่อโฟลเดอร์ของเรานะครับ จากนั้น next ไปเลยครับ Family ตรงนี้เลือกเป็นไซโคนสามนะครับ แล้วก็เลือก ไอ ซี ตัวที่สามครับ กด next ครับ Finish จากนั้น new มาครับ แล้วก็มาที่ VHDL file ครับงั้นคลิกทำให้ทำการคลิกขวานะครับ มาที่ insert template ครับ จากนั้นมาที่ VHDL นะครับ แล้วก็ full design arithmetic นะครับ แล้วก็ counter ครับ จากนั้นคลิกที่ binary counter ครับ insert เข้ามาครับ แล้วก็ปิดไปครับ จากนั้นลบส่วนที่ไม่จำเป็นออกนะครับ ชื่อตรงนี้ให้ตั้งเดียวกันกับชื่อโปรเจกต์ที่เราสร้างนะครับ ครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้ครับ ลบออกไปได้เลยครับ ส่วนพอร์ตตัวนี้เป็น X นะครับ จัดเพื่อความสวยงามครับ นี่ output ขา Y นะครับ Y เป็น output ครับ std logic Vector ตัวนี้เริ่มจากศูนย์นะครับ ถึงหนึ่งครับ จากนั้นมาดูที่ตรงนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น type นะครับ การ์ด type type เป็นตั้งเป็น f underscore state นะครับ เอ่อ state ของเราก็มีดังนี้นะครับ A B C D นะครับ การ is แล้วก็วงเล็บครับ A B C D ครับ ปิดด้วย semicolon ส่วนตรงนี้นะครับ ให้การลบไปก็ตั้งเป็นนี้ครับ state ตั้งเหมือน state เริ่มต้นครับ เป็น state เริ่มต้นนะครับ F state ให้เป็นขา B นะครับ เริ่มต้นที่ขา B ปิดไปเรามาดูที่ตรงนี้ครับลบออกไปได้ เขียนมาเขียนเงื่อนไขกันในนี้ครับ อันดับแรกใช้เป็นเคสนะครับ case state is เมื่อ when นะครับ A เป็น case X is เป็น when นะครับ เมื่อ input เป็นศูนย์ใน state เองนะครับ input เป็นศูนย์ให้ state นั้น ดูตามเทียบตามตารางนี้นะครับ เมื่อ input เป็นศูนย์ state ถัดไปเป็น A แล้วก็ output เป็นศูนย์ศูนย์นะครับ Y นะครับ Y เป็น output ก็ปิด semicolon จากนั้นก็มาหนึ่งนะครับ เมื่อ input เป็นหนึ่ง state ถัดไป state ที่ state ถัดไปเป็น B output เป็นอะไรครับ เป็นหนึ่งหนึ่งนะครับ ครับก็เขียนตามตารางเลยนะครับ ครับ ถ้าเขียนตามตารางเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้ลอง compile ดูครับ ทำการเซฟก่อนนะครับ เซฟชื่อโปรเจกต์แล้วก็มาที่ compile ครับ compile ผ่านนะครับ แล้วมาที่ตรงนี้ครับ ไฟล์ new มาที่ vector waveform นะครับ ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้ว จากนั้นดับเบิลคลิกที่ตรงแถบนี้นะครับ จะขึ้นหน้านี้มา แล้วก็มาที่ Node Finder ครับ pin เลือกเป็น all register นะครับ แล้วกดที่ list ตรงนี้ครับ ทำการเลือกขา clock ขา x ขา y ครับ เลือกไป แล้วเรากดโอเคครับ จากนั้นตั้งตรงนี้เป็น ยี่สิบ nanosec มาที่ตรงนี้ครับ รูปนาฬิกาตรงนี้ครับ ก็เปลี่ยนเป็น ยี่สิบ nanosec ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นให้ทำการครอบ สีตัวนี้ครับ แล้วก็คลิกขวาครับ Property ครับ เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น binary นะครับ กดโอเคครับ ครับผม จากนั้นมาป้อน input กันเลยครับ เราจะให้เริ่มที่ขา B ก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ A นะครับ จะให้ไปเริ่มที่ B ก็ต้องป้อนหนึ่งครับ ให้ไปอยู่ B ลากคร่อมขอบขาขึ้นครับ ที่ตรงนี้ทำการเซฟครับ เป็น Vector Waveform นะครับ ไทยครับ แล้วก็เซฟได้เลยครับ มาที่ Simulate ดู Success Yes ครับผม เมื่อเราทำการป้อน input หนึ่งนะครับ อยู่ที่ state A แล้วเปลี่ยนแล้วให้เป็น B นะครับ output จะออกเป็นหนึ่ง หนึ่งไหม ก็เป็นนะครับ ตรงกันนะครับ อ่า ตอนนี้เริ่มที่ B แล้วนะครับ อยู่ที่ B จากนั้นเราจะไปให้ไปที่ C ครับ โดยป้อน input ศูนย์ครับ ก็จะออกศูนย์ หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ป้อน input ศูนย์มา ปั๊บ แล้ว output ก็จะออกเป็นศูนย์ หนึ่งครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ C แล้วครับ C จากนั้นผมจะให้กลับไปที่ B เหมือนเดิม ป้อน input หนึ่งเข้าไป ครับ ป้อนเลยครับ ป้อน input หนึ่งครับ ทำการเซฟครับ กด simulate ครับ กดโอเคมาที่หน้านี้ครับ อ่า เมื่ออยู่ที่ C นะครับ ป้อน input หนึ่งเข้าไป แล้วจะไปที่ B นะครับ output จะได้ศูนย์ ศูนย์ไหมศูนย์ ศูนย์นะครับ อ่า ตอนนี้กลับไปอยู่ที่ B นะครับ อยู่ที่ B แล้วผมจะให้ไปที่ D ครับ D โดยป้อน input หนึ่งเข้าไปนะครับ ป้อนเลยครับ ตรงนี้นะครับ คอมขอบขาขึ้น มาที่ ที่หนึ่ง กด save Simulate ครับ มาดูผลลัพธ์ครับ เมื่อ B ป้อน input หนึ่ง จะให้ไปที่ D นะครับ output จะเป็นหนึ่ง ศูนย์ไหม เป็นนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ D ครับ อยู่ที่ D แล้วจะให้ไปที่ A นะครับ โดยป้อน input ศูนย์ไป input ศูนย์ก็จะได้หนึ่ง ศูนย์นะครับ ก้อนนี้หนึ่ง ศูนย์นะครับ อ่า อยู่ที่ A นะครับตอนนี้ หนึ่ง ศูนย์ เหมือนกัน จากนั้นอยู่ที่ A นะครับ ผมจะให้วนกลับไปที่ B เหมือนเดิมครับ โดยป้อน input หนึ่ง ที่ตรงนี้นะครับ ครับ จากนั้นกด save ครับ Simulate ดูอีกที เหยียดครับ อ่า B เปลี่ยนไปที่ B output จะออกเป็น หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ได้เป็น หนึ่ง หนึ่ง นะครับ โอเคครับ ตรงนะครับ ให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ